วิธีคิดให้แสนสุขใจในโลกที่แสนน่ารักใบนี้ เวลาเจองานหนักให้บอกตัวเองว่านี่คือโอกาสในการเตรียมพร้อมสู่ความเป็นมืออาชีพ เวลาเจอปัญหาซับซ้อนให้บอกตัวเองว่านี่คือบทเรียนที่จะสร้างปัญญาได้อย่างวิเศษ เวลาเจอความทุกข์หนักให้บอกตัวเองว่านี่คือแบบฝึกหัดที่จะช่วยให้เกิดทักษะในการดำเนินชีวิต เวลาเจอนายจอมละเมียดให้บอกตัวเองว่านี่คือการฝึกตนให้เป็นคนสมบูรณ์แบบ เวลาเจอคำตำหนิให้บอกตัวเองว่านี่คือการชี้ขุมทรัพย์มหาสมบัติ เวลาเจอคำนินทาให้บอกตัวเองว่านี่คือการสะท้อนว่าเรายังคงเป็นคนที่มีความหมาย เวลาเจอความผิดหวังให้บอกตัวเองว่านี่คือวิธีที่ธรรมชาติกำลังสร้างภูมิคุ้มกันให้กับชีวิต เวลาเจอความป่วยไข้ให้บอกตัวเองว่านี่คือการเตือนให้เห็นคุณค่าของการรักษาสุขภาพให้ดี เวลาเจอความพลัดพรากให้บอกตัวเองว่านี่คือบทเรียนของการรู้จักยืนหยัดด้วยตัวเอง เวลาเจอลูกหัวดื้อให้บอกตัวเองว่านี่คือโอกาสทองของการพิสูจน์ความเป็นพ่อแม่ที่แท้จริง เวลาเจอแฟนทิ้งให้บอกตัวเองว่านี่คือความเป็นอนิจจังที่ทุกชีวิตมีโอกาสผ่านพบ เวลาเจอคนที่ใช่แต่เขามีคู่แล้วให้บอกตัวเองว่านี่คือประจักษ์พยานว่าไม่มีใครได้ทุกอย่างดั่งใจหวัง เวลาเจอภาวะหลุดจากอำนาจให้บอกตัวเองว่านี่คือความอนัตตาของชีวิตและสรรพสิ่ง เวลาเจอคนกลิ้งกะล่อนให้บอกตัวเองว่านี่คืออุทาหรณ์ของชีวิตที่ไม่น่าเจริญรอยตาม เวลาเจอคนเลวให้บอกตัวเองว่านี่คือตัวอย่างของชีวิตที่ไม่พึงประสงค์ เวลาเจออุบัติเหตุให้บอกตัวเอง นี่คือคำเตือนว่าจงอย่าประมาทซ้ำอีกเป็นอันขาด เวลาเจอศัตรูคอยกลั่นแกล้งให้บอกตัวเองว่านี่คือบททดสอบที่ว่ามารไม่มีบารมีไม่เกิด เวลาเจอวิกฤตให้บอกตัวเองว่านี่คือบทพิสูจน์สัจธรรม ในวิกฤตย่อมมีโอกาส เวลาเจอความจนให้บอกตัวเองว่านี่คือวิธีที่ธรรมชาติเปิดโอกาสให้เราได้ต่อสู้ชีวิต เวลาเจอความตายให้บอกตัวเองว่านี่คือฉากสุดท้ายที่จะทำให้ชีวิตมีความสมบูรณ์ จงใช้ชีวิตให้อยู่กับปัจจุบัน ธรรมชาติ ขอบคุณทุกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า บอกลาทุกสิ่งที่หายและจากไป